สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกแล้ว เช่นเคย Knot TV นั่นเองนะครับ Knot TV นั่นเอง เดี๋ยวเราจะมาพาทุกคนไปดู เอ่อเขาเรียกว่าอะไร พิพิธภัณฑ์ เอ่อ พิพิธภัณฑ์โครงกระดูกไดโนเสาร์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 อยู่ที่นี่นั่นเองครับ ทางนี้ครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู นี่คือ เอ่อ โครงกระดูกไดโนเสาร์ทีเร็กซ์นั่นเอง ซึ่งเป็นตัวลูกอยู่นะครับล้อเล่นครับ นี่คือแรปเตอร์ ส่วนนี้ก็ไอหางลูกตุ้มอะครับ ที่ทุกคนรู้จักกันดีอยู่แล้ว เดินมาเรื่อยๆ เออ กูย่อทำไมวะเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นพาราเซอร์นะครับ พาราเซอร์ ตัวนี้ก็จะเป็นคอยาวไม่รู้ว่าชื่อพันธุ์อะไรนะครับ ไปเราที่ต่อไปกันเลย ส่วนตัวนี้ก็พาราเซอร์อีกแล้ว ส่วนไอ้ตัวนั้นก็ไม่รู้ตัวอะไรนะครับ อันนี้ก็ไม่รู้ตัวอะไร ส่วนที่สำคัญที่สุดของที่พิพิธภัณฑ์นี้ก็คือ โครงกระดูกไทรเซราทอปส์ท็อปท็อปที่จริงมันต้องตัวเล็กกว่านี้นะครับ ตามความจริง ไปกันเถอะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูที่อื่นอีกดีกว่า อ่ะเดิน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 ส่วนนี้ก็จะเป็นชิงช้าสวรรค์นะครับ ขึ้นยังไงวะ เอ้ยฮัลโหล ขึ้นไง อ๋อสงสัยลูกพี่เขาจะช่างมัน ตอนนี้มีรางรถไฟด้วยครับผม อ่า ในนี้ก็คือสนามเด็กเล่นของเด็ก โอ้ กระโดดได้มันมากเลย นะครับ เราต้องปีนขึ้นไปอย่างสง่างาม เราก็จะกระโดดลงไป บ้าแล้ว เฮ้ย เราจะกระโดดลงไปปึ๋ง ปึ๋ง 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 ปึ้ง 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 ไปหา โอ้ ตายหมด เราไปหาที่อื่นดีกว่านะ จะไปที่ไหน เจ๋ง อยู่บ้าน มีให้ได้หกสิบสี่อันด้วย เพื่อให้เป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไป เอ่อ ไอ้นั่นดีกว่าครับ แบบเป็นหมวดแบบไม่มีชีวิตนะครับ กดผิด ทำ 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 บินเลย หาจุดท่องเที่ยวที่ต่อไป ไป เราไปหาที่ท่องเที่ยวกันดีกว่า ที่นี่คือที่ไหนอะ โอ้ ตรงนี้ก็คือ โครงกระดูก ทีเร็กนั่นเองนะครับ อืม โครงกระดูกทีเร็ก ทีมันเล็กอะ ส่วนนี้ก็ จะมีพวกไดโนเสาร์ครับ สุดยอด แล้วขึ้นไปขี่คอไดโนเสาร์กันดีกว่า เอ ว่าไงจ๊ะพี่ กินน้ำอยู่ใช่ไหม ว้าว ไม่ใช่ชีวิตนะครับ ไปดีกว่า ช่วยด้วยตกน้ำ ล้อเล่น เราไปหาที่ท่องเที่ยวดีกว่านะครับ ถึงตรงนี้ก็จะเป็นที่ท่องเที่ยวกันเถอะ ตรงนั้นก็คือโครงกระดูกทีเล็กสินะ แล้วตรงนู้นล่ะคืออะไร โครงกระดูกตัวอะไรเนาะ อ่า คราวนี้ไม่ใช่โครงกระดูกนะครับ คราวนี้เป็นทีเล็กเลย เราจะหาที่แบบที่มันเอาไว้ ช่างเถอะ เราจะไปหารางรถไฟกันนะฮะ รถไฟ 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 ตรงนี้คืออะไรเนี่ย เราบินมาไกลมากเลยนะเนี่ย ตรงนั้นมันคืออะไรอ่ะ เราใช้วิชานินจาบินอยู่โอ้แถวนี้มีปลาหมึกด้วยเหรอเนี่ย ถ้าขับเคลื่อนจากตรงนี้ไปน่าจะดีครับ เดี๋ยวเราไป ทำการ ทดสอบมาหน่อยดีกว่า อึ๊บ ยูฮูอยู่ที่ไหนวะ ยูฮูอยู่ที่ไหนวะ ของเจ้าอยู่ไหนวะ ขอโทษนะคะมีคนอยู่ไหมครับอ่าไม่มีได้ไหม ไม่มีใช่ไหมไม่มีใช่ไหม โอ้ในกล่องนี้ไม่มีของเลย อุ้ยเรือเต็มเลย เดี๋ยวเราเช่าเรือไปซาฟารีดีกว่าไหมเนี่ย เอาสักสองสองสามลำนะ พายเรือ ไปไหนก็ไปกัน พายเรือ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  ไปแล้วโอ้ โอ้โอ้ ไปครับไปเรื่อยๆแล้ว เราจะมาดูกันว่า ทะเลสาบที่นี่ของ ที่นี่มันมีตัวอะไรไหม เอ่อถามท่านนะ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 ถาม ไม่มีอะไรนะครับวนกลับกูจะขับมาเพื่อ เพื่อเสียเวลารู้งี้นั่งรถไฟดีกว่า มันไม่ใช่รถไฟหรอกมันเป็นรถขุดเหมืองอะ ไปไปไป ไปเลยไปโลด ดับไฟดีกว่านะครับ สิ่งที่เราต้องทำตอนนี้ก็คือขับรถไฟ อ่ะเราไปนั่งรถไฟกันดีกว่า ไปไป อืมเราก็ ไม่ไป เอ้ยนั่นมันเรือ โคตรสุดยอดพายอยู่กับที่ บัก ติด ติดอยู่ เออเออ เดี๋ยวเราแก้วิกฤตแป๊บหนึ่ง โอเคนะครับเรือมันยังกระตุกอยู่นะครับแต่เราข้ามรถได้ เราก็ ออมพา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 ม พาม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  พาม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 
รองเท้าคนนี้นะครับ
คอแหบนิดหน่อยไม่ใช่อะไรของผม ไปอะไรนะครับ
รองเท้านี้ครับไม่รู้ว่าใคร
อุ้ยโทษ ไปกันต่อเลยนะครับผม เราก็ต้องขับไปเรื่อยๆมันจะเจอทาง เออ ก็ไปสิ ผมจะไม่สับรางใดๆทั้งสิ้นนะครับ มันเหมือนมันเป็นทางรถไฟที่แบบ เยี่ยมมากเลย มันจะกลับมาที่เดิมเหรอ ขออีกรอบ แถมแทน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 แถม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  คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับงั้นก็ งั้นก็ขอ ลาไปก่อนสวัสดีครับ โยโย่